ต้มจืดมะระกระดูกหมูอ่อน สูตรนี้ขมกำลังดีนะคะ หอมละมุนมากๆ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้มะระลูกใหญ่มากเลยนะคะ จะมาต้มใส่กระดูกหมูอ่อนค่ะ กระเทียม รากผักชี พริกไทย เห็ดหอม น้ำตาลทราย ผงรสดีรสหมู ซีอิ๊วขาว ต้นหอมผักชี ส่วนน้ำนี้เราจะเอาไว้แช่มะระนะคะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ ไปลงมือเชือดมะระของเรากันเลยเอาไส้เข้าออกนะคะ ขั้นตอนนี้ระวังมือด้วยนะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว ใครเคยทำสูตรนี้กินบ้างคะ มาแนะนำพูดคุยกันได้นะ หรือว่าใครมีสูตรเด็ดๆก็มาแนะนำเบลได้นะคะ วันนี้เบลทดลองทำขนมสูตรใหม่ โอ้โห ระเบิดระเบ้อ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูค่ะ ว่าระเบิดยังไง กระดูกหมูอ่อนนะคะ ก็คือตั้งใจซื้อมาว่าจะมาทำแหนมซี่โครงหมูนะ แต่ได้มะระมาก็เลยมาแกงจืดมะระละกัน สูตรนี้รับรองว่าอร่อยแล้วก็หอมละมุนกว่าที่เคยกินแน่นอนค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามะระของเราไปจี่กับกระทะก่อนนะคะ เอาลงแบบนี้เลยนะ ขั้นตอนนี้จะทำให้มะระของเราหอมละมุนมาก แล้วก็ลดขมลงด้วยนะคะ สูตรนี้ก็คือจะไม่ขมมากเกินไป แต่ก็ไม่จืดมากเกินไปนะ นี่ได้ประมาณนี้ก็พลิกมาเลยค่ะ พลิกอีกฝั่งหนึ่งใช้ได้แล้วค่ะ ตักขึ้นได้เลย เดี๋ยวเราไปตำเครื่องกันต่อเลยค่ะ ก็จะมีรากผักชีนะคะ บางสูตรก็จะจับโยนลงไปทั้งรากเลยนะ กระเทียมก็โยนลงไปทั้งหัวเลย แต่ของเบลเบลว่าถ้าตำใส่มันจะหอมมากกว่านะคะ น้ำซุปคือดีมากนะ ถ้าเราตำใส่ ไม่ต้องตำให้ละเอียดมากนะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มน้ำซุปกันเลยค่ะ สามเกลอที่เราตำกันไว้เมื่อกี้นะคะ เห็ดหอม เห็ดหอมแช่ในน้ำร้อนจะหอมมากกว่าแช่ในน้ำปกตินะ กระดูกหมูอ่อน รสดีรสหมู ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ปิดฝาแล้วก็ตุ๋นค่ะ ทยอยตักฟองออกด้วยนะคะ ส่วนรสชาติและปริมาณเครื่องปรุงเนี่ยแล้วแต่เราเลยนะ เพราะว่าแต่ละบ้านนี่กินรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ เริ่มเปื่อยแล้วเราก็ใส่มะระลงไปเลยค่ะ เราจะไม่คนเขาเลยนะคะ เราอยากให้น้ำซุปของเราใสๆสวยๆนะ เราจะไม่คนเลย แต่เราจะเปิดฝาทยอยตักฟองออกเรื่อยๆนะคะ นี่น้ำซุปก็จะใสสวยแบบนี้เลยนะ เราก็จะทยอยตักฟองออกเรื่อยๆค่ะ จะทำให้ต้มจืดของเราน่าทานมากขึ้นนะ ใช้ได้แล้วนะคะ ทุกอย่างเริ่มเปื่อยดีแล้ว เก็บรายละเอียดนิดหน่อยค่ะ ถ้าใครมีคำแนะนำติชมอะไรก็สามารถเม้นได้เลยนะคะ มาพูดคุยกันได้ค่ะ เบลยินดีรับฟังนะ ต้นหอมผักชีค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว สูตรนี้คือหอมละมุนมากเลยนะคะ ขมกำลังดีนะ ไม่ขมมากเกินไปแล้วก็ไม่จืดมากเกินไปค่ะ อยากให้ทุกคนไปลองทำทานดูนะคะ มันดีมากจริงๆนะ น่าทานมากๆ น้ำซุปแล้วก็สีสวยมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เบลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ